แอบสงสัยค่ะว่าทำไมจะต้องมากินหมูกรอบไกลถึงขนาดนี้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมาที่อำเภอนาหม่อมจังหวัดสงขลา เพื่อมาชิมหมูกรอบ ไม่ผิดค่ะ ฟังไม่ผิด เราพาเพื่อนๆมาชิมหมูกรอบจริงๆ ร้านนี้ชื่อว่าตี๋หยวนขาใหญ่ เมนูก็จะเป็นอาหารจานเดียว แล้วก็จะมี recommend อยู่หลายเมนูอย่างตัวนี้ก็จะเป็นแห้กึ้น แล้วก็จะมีซุปเปอร์ขาไก่หรือเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ก็มี ทีเด็ดที่เราต้องมาชิมวันนี้ก็เจ้านี้เลยค่ะ หมูกรอบนั่นเอง เมนูที่สั่งเนี่ยก็จะเป็นเมนูของที่ทางร้าน recommend เอาไว้แล้ว หมูกรอบของเขาก็อร่อยสมคำล่ำลือละค่ะ ตัวหมูสามชั้นเนี่ยหนังบางกรอบ แล้วก็มีมันแทรกพอประมาณนะคะ จิ้มกับน้ำจิ้มซีอิ๊วดำแล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้ด้วย นอกจากรสชาติที่สมดุลความ